ครับผมวันนี้เราจะมา อ่าฉีดไร่อ้อยนะครับที่ที่ที่ไหนนะครับพี่มา
ที่หนองโพฮะ
ค่ะที่หนองโพเนาะที่หนองโพ
ไม่ใช่ปากน้ำโพนะ
ฮะหนอง
เอ่อหนองโพจังหวัดนครสวรรค์เนาะ
ฮะ อำเภอตะคี
อำเภอตาคีเดี๋ยวเราจะใช้ไอโดรนนะครับโดรนในการบิน พ่นตัว RD สองห้าห้าหนึ่งนะครับเป็นเป็นสารบำรุงนะฮะสารเสริมนะครับ ก็เดี๋ยวจะเราจะ ผสมนะฮะในอัตราส่วนนะครับน้ำสองร้อยซีสองร้อยลิตรนะครับต่อตัว RD สองห้าห้าหนึ่งเนี่ย ห้า ห้าร้อยซีซี นะครับหรือหนึ่งขวดนะครับ เดี๋ยวจะให้คุณวิชัยผสมเองเลยนะครับผสมกับมือตัวเองเลยนะครับ
เพื่อความโปร่งใส
เพื่อความโปร่งใสว่าว่าเราใช้ตัวเดียวนะครับว่าเราใช้ตัวเดียวนะครับ
อันนี้อันนี้เทใส่นี่ไปเลย
ครับครับเทใส่หมดขวดเลยหนึ่งขวด
ให้พี่เขาตรวจดูก่อน
อ่า
ใช่ไหม
<laughs> เอาแกะแกะเลยครับ เอาแกะกับมือเลย
จะลดต้นทุนปุ๋ยได้มาก
ครับเนี่ยครับ
อ่า
เนี่ยอ่าครับเดี๋ยวอ่าเป็นไงฮะ
ฮะ
กินกินเป็นไงบ้าง
อ่า
กินพอใช้ได้นะอ่าไม่ก็ไม่ครับครับเทใส่ถังลงไปเลยนะครับ
อ่า อันนี้เทนี่อะไรนะ
ไม่มีอันตรายเนาะ
ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้ก็ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ไม่งั้นคนขับรถ
ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์
มีอันตรายไปแล้วนะ
ครับ <laughs> ใช้ใช้โดรนสบายใจด้วยนะฮะสบายใจนะครับว่าฉีด ไอ้ไอ้ที่ข้างเคียงหรือว่านั่นน่ะจะไม่มีการร้องเรียนกัน
อ่า
เพราะว่ามันไม่มีสารพิษ <laughs> ยิ่งยิ่งยิ่งโดนเข้าไปยิ่งโอ้โหยิ่งเจริญ <laughs> เจริญเติบโตดีนะ
แปลงข้างเคียงชอบเลย
ข้าง ข้างเคียงยิ่งชอบเลยที่ยิ่งฉีดให้เขาเนาะ <laughs> นั่นแหละครับนี่เป็นอัตราส่วนนะครับอัตราส่วนของของโดรนนะครับ ถ้าเป็นใช้สำหรับ มือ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 ฉีดหรือว่าใช้สเปรย์ฉีดถ้าคนธรรมดาเราฉีดเองเนี่ยใช้อัตราส่วนห้าซีซีนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตร นะครับแต่นี้เราสำหรับอัตราส่วนของโดรนเนี่ยเราใช้ อ่าห้า ห้าร้อยซีซีหรือหรือหนึ่งขวดนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับในการในการบินโดรนนะครับเป็นอัตราส่วนนะครับ เดี๋ยวก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงครับ
ผสมแล้ว ผสมแล้วเอาไปไหน
ผสมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเอาไปใส่โดรนนะครับ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ใส่ที่โดรนเดี๋ยวโดรนก็บินนะครับ
ตรงไหนครับโดน
นะโดรนโดรนอยู่ตรงนู้นนะครับโดรนอยู่นะครับครับ
ครับ เชิญเชิญเชิญทางนี้หน่อยครับ
เชิญเชิญ อ่า เดี๋ยวผมก็จะได้
หยิบขวดมา เออ เดี๋ยวเดี๋ยวลำเลียงน้ำใส่
ครับเดี๋ยว
ใส่ในโดรนเนาะ นี่ครับโดรน ทีสามสิบนะครับ ก็จะมาทดสอบที่ที่ที่ไร่ของ คุณวิชัยก็คืออ้อยตอเนาะ
ครับไปต่อ
ทดสอบแค่ยี่สิบไร่พอ
ครับ
ยี่สิบไร่พอเห็นละ
ฮะ
สภาพเอ่อ เป็นกลางกลางปานกลาง
ครับ
นะก็ก็ไม่เขียวเท่าไหร่
ฮะ
นะครับเดี๋ยวจะมีแปลงเปรียบเทียบอยู่รุ่นเดียวกันอยู่
รุ่นเดียวกันฮะอยู่เลยไปนิดเดียว
ด้านนู้น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรถมาบรรทุกไปที่โรงงานก็รู้ละ
ครับ
ว่า น้ำหนัก ต่อต่อไร่แล้วก็ ความหวาน นะครับ อ้อยอ้อยตอนี่พันธุ์อะไรครับ
อ่าหนึ่งศูนย์แปดฮะ
อ๋อหนึ่งหนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์แปดนี่ปีเอ่อธรรมดาได้กี่ปีสามปี
สามปี
อ๋อครับ ธรรมดาก็ได้สามปี คุณวิชัยนี่ถือว่าเป็นรายใหญ่เหมือนกันเนาะ
ฮะรายใหญ่
รายใหญ่เลยนะครับที่นครสวรรค์นะครับ ก็ชาวไร่อ้อยนี่ก็มีความสำคัญนะครับต่อเศรษฐกิจของชาตินะครับเพราะว่าเป็นเป็นพืชให้ ผลิตภัณฑ์ทางพวกน้ำตาล
ฮะ
นะและแล้วก็พวกแปรรูป
ครับ
เอทานอลด้วยเนาะ
เอทานอลด้วยครับ
เออเอทานอลด้วยนอกจากนั้นพวกกากพวกอะไรก็เป็นอาหารสัตว์ได้
อ่าได้
อย่างเช่นโมลาดอะไรเนี่ยฮะ
ฮะครับ
ก็เป็นแหล่งอา อาหารสัตว์ด้วยแล้วก็เป็น
ฮะ
สินค้าสำคัญในการทำรายได้ให้
อ่ายอดอ้อยใบอ้อยก็ไปทำ
ประเทศ
ทำไฟฟ้าผลิตไฟฟ้า
อ๋อ โอ้เดี๋ยวนี้ไปไกลเนาะ
ฮะ
นอกจากนั้นยังเอาไปให้
เดี๋ยวนี้ขายขายได้หมดฮะยอดอ้อยก็
สัตว์ อืม
ทำผลิตไฟฟ้าได้
อ๋อ โรงงานไฟฟ้าไฟฟ้าแพงแล้วเนาะ
ฮะเขาซื้อฮะโรงงานเขาก็ซื้อ
เราก็ ขายได้ทุกส่วนเลย
ฮะ
นะครับ ก็มองมองแล้วเมื่อก่อนนี้ก็ไม่มีแบบนี้เนาะ
ฮะ
เมื่อก่อน ก็ทำอ้อยกันลำบากเหลือเกินนี่ยิ่งมีเทคโนโลยีใหม่นะครับใช้โดรนพ่นเนี่ย ไม่ ขึ้นไม่กี่ครั้งมั้ง
ครับ
ยี่สิบไร่เนี่ย
เอ่อ
ประมาณ
เอ่อแป๊บเดียวฮะ
คร่าว
ครับ
สาม
ๆสาม
สามสี่เที่ยวก็ก็ก็ทั่วละ
ไม่เกิน
ไม่เกินนะครับ ไม่เกิน
ไม่เกินสามครั้ง
ครับ ตามตามตามลายเส้นเขาตามตามลายเส้นที่
เห็น เห็นไหม ทำ อะไรเขาเรียกว่าทำเกษตรรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
เร็ว ทันใจ แล้วก็ประหยัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ปุ๋ยแพงมาก
ใช่
เนาะเอ๊ะเห็นว่าปุ๋ยลงแล้วไม่ใช่เหรอ
ลงมานิดเดียวเองฮะ
อ๋อลงนิดเดียว ส่วนใหญ่ขึ้นแล้วจะค้างเนาะ
ครับ <chuckles>
จะไม่ค่อยลงเท่าไหร่
ไม่เคยลง
นะครับ ก็วัตถุประสงค์ วันนี้ก็คือ หนึ่งมาเพื่อลดต้นทุนในการ ผลิตอ้อยโดยการลดการใช้ปุ๋ยเคมีลง
ครับ
ครึ่งหนึ่งก็ยังดี
ใช่
เนาะ
ครับ
แต่ให้สภาพหรือว่าผลผลิต และคุณภาพออกมาดีนะครับ ก็เกี่ยวกับอายุ ของอ้อยให้ยืนยาวหน่อยนะครับให้รากยาว ถ้ารากยาวเนี่ยเขาจะทนสภาพ และอายุ ตอนี่ดี ยาวยาวขึ้น และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ จำนวนหน่อในในรอบต่อไปก็จะเยอะขึ้น ทนแรงด้วยเนาะถ้ารากยาว
ใช่
รากอ้อยนี่ยาวนะครับ <laughs> ยาวเป็นเมตรเลยนะครับอาจจะเมตรกว่าด้วยซ้ำไปนะ ก็เป็นพืชที่แข็งแรงอยู่แล้ว แต่บังเอิญมาได้รับ สารเคมีหรืออะไรต่างๆก็ทำให้ความสามารถเขาลดลง อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง จะเพิ่มความสามารถให้อ้อยดำรงชีวิตอยู่ได้ ได้ดีในสภาพต่าง อุณหภูมิสูงหรือว่าหนาว หรือสภาพแล้ง แล้วก็สภาพที่น้ำน้ำเยอะ
น้ำเยอะฮะ
อ่าถ้ารากยาวสักอย่างเนี่ยสู้ได้หมดนะครับ ก็จะเราก็จะดูสีสีใบวัดวัดความสูงอยู่อยู่เรื่อยสุดท้ายก็จะไปไปดูน้ำหนักนะครับแล้วก็ ค่า ซี ซี เอส นะครับ ต่อไปก็คือเราอาจจะ มาขุดดูว่ามีไส้เดือนเกิดขึ้นในดินไหม เราเราดูทางกายภาพของดิน ก็ได้นะครับ สิ่งเหล่านั้นก็เราเราตรวจสอบได้หมดแหละครับถ้าถ้าอ้อยสมบูรณ์เนี่ยเหตุผลต่างๆเนี่ยก็จะจะจะ มีให้ให้ตรวจสอบได้นะครับ ถ้าดินดีอ้อยอ้อยดีไหม
ดีฮะ
อ่าถ้าถ้าดินดีขึ้นมีออกซิเจนขึ้นนะครับ สารเคมีที่ตกค้างพวกอะมิทรีนที่ฉีดเข้าไป สารยาฆ่าหญ้าแรงต่างสลายได้เร็วก็ทำให้รากอ้อย ได้รับผลกระทบน้อยนะครับ มีอะไรเพิ่มเติม ไหมฮะ
อ๋อหมอไม่เป็นไรครับไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีอะไร
ครับ
ก็อยู่นครสวรรค์นะครับ
ครับ
คุณวิชัยนี่ก็ศิษย์เก่าแม่โจ้นะครับก็ หลังจากจบมาก็เป็นเกษตรกรจริงๆเลย
อ่า
<laughs> ไม่ไม่เล่นแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> มีมีเยอะเหมือนกันนะ
อ่า
บอกได้ไหม เป็นหลายพันแล้วกันเนาะ
ครับหลายพัน
โอเค ถึงหมื่นไหมเนี่ย
อ๋อไม่ถึงครับไม่ถึง
<laughs> โอเคก็นะเป็นรายใหญ่ก็ก็เอ่อ ถ้าสามารถทำตรงนี้สำเร็จทดลองสำเร็จ ก็จะขยายในพื้นที่ต่อไปเนาะ
อ่า ขยายต่อไปครับ
แล้วก็บอกพรรคพวกด้วยเนาะ
ครับ
ว่า วิธีการนี้เทคนิคนี้ได้ผล
อ่าครับ
โดยการทำจริงให้เห็นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักโดรนจะขึ้นนะครับ บรรจุน้ำได้ยี่สิบ ประมาณยี่สิบ อ่าพ่น พ่นไปก็อ่าประมาณ อ่ สิบห้าเขามีตัวเลขตั้งไว้
อ๋อ
พ่นเป็นแผนที่
ฮะ
เราถ้าพ่นมือไปเนี่ยแถวอ้อยอะไรต่างๆมันจะบางทีอาจจะหลุดรอด
ฮะ
ถ้าทำทำเป็นแผนไปเนี่ยมันก็จะ ครอบคลุม แต่โดนเก็บภาพเรียบร้อยแล้วล่ะ
ครับ
สีใบก็ สู้
สู้นี้ไม่ได้
สู้แปลงนี้ไม่ได้ แปลงนี้ฮอร์โมนเขาดีเพราะว่าเขาเป็นปีแรก
ครับ ฮะปีแรก
ครับอันนี้ต่อต่อแรก
อันนี้เป็นตอนแรก
ต่อแรก
ฮะ
ถ้าไม่ดีหรือว่าเกิดสุขภาพไม่ดี ปีหน้าถ้า เขาเรียกว่า ห่างห่างกันเกินไป
อ่า
เราก็เสียโอกาสเนาะ
ก็เสียโอกาสก็ต้องไถปลูกใหม่
อ๋อ นั่นแหละครับก็ ประโยชน์ต่อไปก็คือ การ อะไรเขาเรียก ได้ตอหลายครั้ง
ฮะ
มีมีมีความสามารถที่จะแตกหน่อได้ทุกทุกทุกกอนะครับพอตัดไปแล้วก็แตกแตกคืนมาแต่ถ้าไม่แตกคืนมานี่
ฮะ ฮะ
ขาดทุนเลย
ขาดทุนต้องไถทิ้งปลูกใหม่
ค่าไถ่เท่าไหร่ครับเนี่ยตอนนี้
โอ้โหค่าเตรียมดินเนี่ยกว่าจะได้ปลูกก็เป็นพันแล้วฮะ
เป็นพันเออ
ไร่ละพันแล้วฮะไร่หนึ่งตกไร่ละพันแล้ว
ผ่านผ่านสามเท่าไหร่ฮะ
ก็พันสามก็ห้าร้อย
พันเจ็ดเท่าไหร่
พันเจ็ดก็ประมาณสามร้อยอีกอะไรอีก
พันเจ็ดกี่ครั้ง
ก็แล้วแต่ฮะถ้ามันป่นครั้งเดียวก็ครั้งเดียวถ้ามันก็ต้องสองครั้งสองรอย
แล้ว สองร้อย
ฮะ
แล้วมีค่ายกล่องอีก
ฮะ ทางนี้ไม่ยกร่องฮะใช้เครื่องปลูกปลูกปลูกเลย
ทีเดียวเลย
ฮะเครื่องปลูกปลูกไปทีเดียวเลย
และและค่าเครื่องปลูกอ่ะ
เครื่องปลูกก็ อ่า ไร่หนึ่งไร่หนึ่งก็ประมาณหกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ
อะไรเงี้ย อ่า
อืมหกร้อยห้าสิบ จะ ทราบไหมว่าไร่หนึ่งใช้พันประมาณ
ทางนี้ใช้ประมาณตันครึ่ง
หนึ่งตันครึ่งต่อไร่
ต่อไร่
ตัด ออกมาแล้วต้องได้สิบตันสิบเท่า
ฮะ ยิ่งได้มากยิ่งดีฮะ
อ๋อยิ่งได้มากยิ่งดี
ยิ่งได้
ปีที่แล้วได้กี่ตัน
ปีที่แล้วได้ประมาณสิบ สิบสองสิบสามตันอะไรนะ
อ๋อสิบสองสิบสามตันนะ
อ่ะ
ถ้าปีนี้ได้เท่าเดิมก็ ถือว่าดีหรือไม่ดี
โอ้โหได้เท่าเดิมก็ถือว่าดีแล้วฮะเพราะปีนี้
อืม
ปีที่แล้วตัดล่าฮะไปตัดแล้วฝนมันตกแล้ว
อืม อืมอ้อยนี่เขาจะได้มากที่สุดปี ปีแรก
ปีแรกปีที่สองเนี่ยฮะอย่างเงี้ย
ปีแรกปีที่สองใกล้เคียงกัน
ฮะ
และปีที่สามจะลดลงไป
เริ่มลดลงแล้วฮะ
อืม
มันอยู่ที่ฟ้าฝนด้วยฮะอยู่ที่สภาพอากาศฟ้าฝนด้วย
มันเกี่ยวกับฮอร์โมนด้วยเนาะ
ฮะ
ฮอร์โมนใหม่ๆอะเนาะ
อยู่ที่การบำรุงการดูแลรักษาการบำรุงของเรา
อืม ครับ ก็เป็นทางเลือกนะครับเพื่อเอ่อ งานทดลอง ครั้งนี้จะเล็กๆก็จริงนะครับแต่จะเป็นประโยชน์มาก นะครับสำหรับชาวไร่อ้อยหรือว่าพืชอื่นๆนะครับ ถ้า ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจ ได้สิบห้าตัน สิบหกตันสิบเจ็ดตัน
หรือมากกว่านั้นหรือมากกว่านั้น
หรือมากกว่านั้น
ยิ่งดี
ก็ก็จะทำให้ เป็นเป็นตัวเลือกที่สำคัญนะครับใน ในกลุ่มพืชไร่พลังงาน แปลงมันสำปะหลังหรือ
ข้าวโพด
ข้าวโพด อาหารสัตว์นะครับแล้วก็ข้าวโพดหวานนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีพืช แทบทุกชนิดนะครับก็จะได้ นำไปทดลองได้เช่นกันก็ติดต่อมาได้ เพื่อเป็นการทดลองนะครับให้เห็นแนวทางในการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตคุณภาพนะครับ เมื่อก่อนคุณภาพนี่ขายไม่ได้เนาะ
อ่า
<laughs> เมื่อก่อนคุณภาพขายไม่ได้น้ำหนักอย่างเดียว <laughs> เขาวัดผลผลิตกันที่น้ำหนัก แต่คุณภาพเนี่ยเขาวัดกันที่ความความหวานนะครับ ก็ครอบคลุมเนาะ เรียบเรียบร้อยยังครับ โอเค นักบินเอ่อจะคุยอะไรสักหน่อยไหมนักบินน่ะ อ่ะเอฟ เอฟ ส่งส่งไม้ให้นักบิน เล่าให้ฟังดิทำแผนยังไงจะบิน
ทำแผนยังไงบินยังไง
ครับวันนี้เรามาทำการบินนะครับไร่อ้อยนะครับของคุณพี่
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
วิชัยนะครับ เราจะมีการทำแผนการบินของแปลงอ้อยไร่นี้นะครับ โดยการบินของเราครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับอ้อยตอนะครับผม ก็คือจะบินเต็มพื้นที่นะครับ ก็คิดว่า น่าจะครอบคลุมพื้นที่นะครับการทำแผนของเราทำแผนของเราก็คือ
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
ทำแผนครอบคลุมไปทั้งทั้งหมดทั้งแปลงที่ที่ ที่เราต้องการบินนะครับ ตามของคนพี่วิชัยเขานะครับ ก็เนี่ยสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะเริ่มทำการบินเดี๋ยวก็จะลองดูว่า
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
วิธีการบินของโดรนนะครับ
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
ว่าจะเก็บละเอียดยังไง ด้วยการประสิทธิภาพของ อาร์ ดี ที่เราใช้เนี่ยฮะเหมาะสมกับการใช้กับเทคโนโลยีโดรนมากๆเลยนะครับ
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
นะครับ เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับผมครับผม
เห็นแล้ว
ต้องอาศัยพื้นที่ในการขึ้นให้มัน ใช้เทคนิคที่มัน
จะไปจะไปขึ้น
ออกไปหาเลยกินดู ถ้าถ้าเราออกไปนี่ร้านร้านข้าวแบบ พอพอพอได้มีไหม
อ๋อ มีฮะแถวน้องโพนี่ร้านข้าวเยอะร้านร้านข้าวเยอะเลยไม่งั้นเราออกไปเนี่ยไปหน่อยเดียว
อืม
แยกหางน้ำแล้วที่หางน้ำในร้านอาหารเยอะเลย หางน้ำสาครอ่ะ
อืม
รู้รู้จักกับบี
ไม่จะไปไหนต่อฮะจะไปไหนต่อเข้ากรุงเทพเลย
กับ กับอุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ก็เนี่ยเดี๋ยวออกนี่เราไม่ต้องย้อนกลับตะคีแล้ว
อืม
เราออกไปพูดเลี้ยวซ้ายไปเลย
อืม
วิ่งออกไปสิบกว่ากิโลก็ถึงแยกแยกสายสายเสียแล้วถ้าเลี้ยวขวาก็ไปนครสวรรค์แล้วฮะ
อืม
ถ้าตรงไปก็หางน้ำหางน้ำก็เข้าไปกิโลเดียวถึงเลย
อืม
ที่หางน้ำมาเยอะเลยฮะร้านอาหาร
อืม
แถวนี้มันก็มีครับ
มันจะลง เม็ดน้ำมันจะลงไปใต้ใบเลยอะพี่ชัย บอลมันจะเล็ก มันจะเข้าใต้ใบเลยบางคนเขาคิดว่ามันอยู่บนบนใบ มันเบาไง
ที่ที่ที่กี่กี่ไร่ฮะ ยี่สิบไร่ใช้เวลาบินแค่ ไม่ถึงยี่สิบนาทีเนาะ <laughs>
อ๋อ
ประหยัดเวลา
ไร่ละนาทีอ่ะ
อืม
ก็คือ ตัวนี้ ถ้า เขาเรียกว่า ถ้าได้ผลยังไงอ่ะ ถ้ามันตอบสนองอ่ะ แต่น่าจะตอบสนองอ้ออ้อยที่ ชมรมอ่ะ ปลูกในกระถางอย่างใหญ่เลย ใบอย่างยาวเลย ลำก็ใหญ่นะ
ลำใหญ่สวย
อืม เนี่ยถ้าเกิด ได้ เขาเรียกว่าอะไรฮะ ได้ผลเร็วๆเนาะ
อ่า
บางบางมุมที่จะเห็นที่มันตัดกับต้นไม้สีเขียวเราจะเห็นละอองที่ออกมาจากโดรนอย่างชัดเจนเห็นไหมเห็นไหมครับ อ่าอันนี้คือ สูตรของท่านดรคิดนี่คือเข้มข้นแล้วที่สบายใจได้ทั่วถึงแน่นอน
มันลงไปมันไม่เหมือนยาฉีดทั่วไป ตัวฉีดทั่วไปฉีดที่พื้นเนี่ยขึ้นมาเนี่ย มันลงไปมันจะอยู่หลังใบแต่อันเนี้ยฉีดด้านบนลงมาเนี่ยลมอ่ะลมลมของใบพัดอ่ะเขาก็จะมีส่วนด้วย เขาจะทำให้บอล อ่ากระเด้งขึ้นมาเงี้ย สัมผัสด้านล่าง ใต้ใบอ่ะ ก็จะทำให้ใต้ใบสะอาดเลย โรคอะไรต่างๆที่เกาะอยู่ก็จะ มันก็จะเคลียร์ให้ด้วย แล้วก็มันก็ลอยลอยทุกส่วนของพืชอ่ะ สัมผัสหมดทุกส่วนของพืชอ่ะ แล้วก็ลงดิน แล้วก็ไปทำให้โครงสร้างดินดีไส้เดือนก็จะเยอะ สำคัญนะถ้าดินดี มีออกซิเจนดี สารเคมีตกค้างน้อยไส้เดือนจะเยอะ พอไส้เดือนเยอะเนี่ยมันก็เป็นตัววัดอะ วัดความอุดมสมบูรณ์ของดินเนี่ย ก็ทำให้รากยาว ปีหน้าก็ <laughs> ให้ให้ผลอีก ต้นตาล เว้นไว้เลยใช่ปะ ที่พูดต้นตาล นั่นขอบที่เหรอ
ขอบครับ
อ๋อ มันฉีดดีแล้วใช่ปะ
อันนี้สูงที่แบบ
ไม่ไม่มันมัน
ดีอันนี้ดี
มันมันโอเคเลยใช่ปะ
อันนี้โอเคครับ
เขาได้ดีเมื่อก่อนทำกันสมัยก่อนไร่หนึ่งสามตันสี่ตัน
เออ
มันสำปะหลังนะนะ
เออ
เดี๋ยวนี้ทำกันได้ถึงไร่หนึ่งเจ็ดตันแปดตันแล้วราคามันดีเพราะประเทศจีนซื้อตอนนี้ประเทศจีนกลับมาซื้อเยอะมันสำปะหลัง ก็เลย ราคาดีเขาก็ชาวไร่ก็เปลี่ยนมาทำมันสำปะหลังกันเยอะเลยอ้อยก็เลยน้อยลง จังหวะช่วงช่วงมาสามสี่ปีก่อน พื้นที่ทางนี้มันแล้ง
อืม
มันแล้งมาสองสามปีติดต่อกันเลยพวกทำอ้อยขาดทุนกันเพราะว่าได้ไร่ละสี่ตันห้าตันขาดทุนอันนี้พวกไปทำมันสำปะหลังเนี่ย
ครับ อืม
ถึงเขาได้ห้าตันหกตันแต่ราคาเขาดีราคาตันละ
ส่วนใหญ่โดรนเขาจะฉีดยาฆ่าแมลงแต่ตอนนี้เป็นสารปลอดภัย
ใช่ครับ
เราฉีดสารปลอดภัย อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เสร็จยังค่ะ
ครับพอแล้วครับ
เสียงทำไมนิดหน่อยเลย
หมดแล้วพี่ไม่มีเหลือครับถ้าพี่เหลือของ
แล้วอ้อยเขาก็ได้ประโยชน์ เดี๋ยวฝนตกมาเขาก็พายาไป เปิดเลย เรียบร้อย ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา